เด็กสองคนกำลังเล่นของเล่นกันอย่างสนุกสนานโดยไม่รู้เลยว่าได้มีเงาบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่นอกกระจกนี่คือโลกที่ถูกซอมบี้ยึดครองไปแล้วมันเป็นฝันร้ายที่ดำเนินมาอย่างยาวนานถึงหกปีและช่างน่าทึ่งที่พี่น้องคู่นี้กลับสามารถเอาชีวิตรอดมาได้เพียงลำพังในวิลล่าอันแสนโดดเดี่ยวหลังหนึ่งอยู่มาวันหนึ่งมีคู่รักคู่หนึ่งขับรถมาจอดที่หน้าวิลล่าและจิมก็ออกมาต้อนรับพวกเขาโดยถือปืนของเล่นเอาไว้ในมือชายคนนั้นถามขึ้นมาทันทีว่าพ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหนแต่จิมก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปชายคนนั้นจึงยิ้มขึ้นมาแล้วพูดว่าไว้เจอกันใหม่นะคืนนั้นจิมกับน้องสาวล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานอย่างแน่นหนาข้างนอกมีซอมบี้สองสามตัววนเวียนอยู่เพื่อรอจังหวะที่จะบุกเข้ามาพอถึงตอนเช้าพวกเขายังคงปลอดภัยดีจากนั้นจิมก็ตรวจสอบกระสุนในแมกกาซีนก่อนที่สองพี่น้องจะออกไปเดินเล่นข้างนอกตามปกติรถกระบะคันเดิมได้วนกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ท่าทีของคู่รักนั้นเปลี่ยนไปและดูจริงจังมากกว่าเดิมพวกเขาถามอีกครั้งว่าพ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหนจิมจึงโกหกไปว่าพวกเขาเข้าไปในเมืองเพื่อหาเสบียงแต่การหลอกผู้ใหญ่สองคนโดยเรื่องเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผู้หญิงคนนั้นยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตรแล้วบอกว่าเมืองนั้นอยู่ไกลออกไปอีกหลายชั่วโมงเธอจึงสัญญาว่าจะดูแลจิมกับน้องสาวเป็นอย่างดีจนกว่าพ่อแม่ของพวกเขาจะกลับมาพอเห็นว่าภายในบ้านมีเสบียงอยู่ครบครันแถมยังมีตู้เย็นที่สามารถใช้งานได้จริงคู่รักคู่นั้นก็ตัดสินใจทันทีว่าจะอยู่ที่นี่ไปอีกสักพักผู้ชายมีชื่อว่าแจ็คเขาบอกว่าจะออกไปซ่อนรถเอาไว้ที่ด้านนอกดูเหมือนว่าทั้งคู่กำลังหนีจากใครบางคนอยู่และไม่ต้องการถูกพบตัวในตอนดึกคืนนั้นจิมแอบได้ยินบทสนทนาของพวกเขาทั้งคู่ดูพึงพอใจกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมากเพื่อความปลอดภัยจิมและน้องสาวจึงได้แอบเข้าไปในห้องนิรภัยซึ่งช่วยให้พวกเขาสองพี่น้องรอดชีวิตมาได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเช้าวันถัดมาแจ็คเริ่มทำอาหารเช้าและแสดงท่าทีเหมือนว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านแต่จิมยังคงเก็บสีหน้าเอาไว้อย่างสงบก่อนจะพูดบางอย่างที่ฟังดูแปลกออกมาโดยบอกว่าทุกอย่างจะจบเร็วกว่าที่คุณคิดเมื่อยามค่ำคืนมาถึงจิมก็ถามขึ้นมาทันทีว่าถึงเวลาแล้วใช่ไหมจากนั้นสุนัขของเขาก็ดมกลิ่นที่ตัวและพยักหน้าเบาๆจิมจึงรีบอุ้มน้องสาวแล้วล็อกเธอเอาไว้ในห้องนิรภัยในขณะนั้นที่ชั้นล่างของบ้านคู่รักยังคงหมกมุ่นอยู่ในโลกของตัวเองโดยไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังจะมาเยือนหญิงสาวขอตัวออกมาโดยบอกว่าเธอจะไปเข้าห้องน้ำแต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างหญิงสาวก็เห็นซอมบี้หลายตัวกำลังย่อตัวอยู่ใกล้ๆเธอจึงรีบปิดไฟในทันทีเพราะคิดว่าซอมบี้พวกนั้นจะมองไม่เห็นแต่แล้วจู่ๆประตูด้านหลังก็เปิดออกอย่างแรงแจ็ครู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติเขาจึงชักปืนแล้วรีบวิ่งเข้าไปแต่สิ่งที่พบก็คือแฟนสาวของเขากำลังนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นคู่รักคู่นี้จิมกับน้องสาวยังคงเล่นกันต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาต้องรับมือกับผู้บุกรุกที่เป็นมนุษย์ในตอนนั้นเองชายผมยาวคนหนึ่งก็กำลังเดินลุยป่าอยู่และพบกับดักหลายอันวางอยู่บนหิมะในไม่ช้าเขาก็แกะรอยมาจนถึงวิลล่าทันใดนั้นเองเด็กหญิงตัวเล็กๆก็โผล่มาตรงหน้าเขาก่อนที่ชายคนนั้นจะได้ทันตอบสนองอะไรความรู้สึกเจ็บแปลบก็แล่นผ่านที่ต้นคอเพราะเขาถูกยิงด้วยลูกดอกยาสลบและแน่นอนว่า คนที่ยิงก็คือจิม ทักษะในการเอาตัวรอดของเขาช่างน่าทึ่งจริงๆ เมื่อชายคนนั้นฟื้นขึ้นมา จิมก็ยืนรอเขาอยู่แล้ว พร้อมกับถือปืนเอาไว้ในมือ หลังจากสอบถามกันอยู่พักใหญ่ ชายคนนั้นก็เปิดเผยว่าตัวเองชื่อแดน เป็นทหารหน่วยรบพิเศษที่เดินทางผ่านมา และมีภารกิจในการตามหาภรรยาที่อยู่ทางตอนเหนือ จิมนิ่งไปอยู่ครู่หนึ่ง เขารู้สึกได้ว่าชายคนนี้แตกต่างจากคนอื่น แดนไม่ได้ต้องการอาหาร หรือยารักษาโรคเลย สิ่งเดียวที่เขาอยากได้ คือต้องการอาวุธของตัวเองคืนเท่านั้น จิมเห็นโอกาสจึงยื่นข้อเสนอไปว่าเขาต้องการให้แดนช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับวิลล่า แดนรู้สึกสงสัยจึงถามว่าพ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหน และครั้งนี้จิมไม่ได้โกหกโดยอธิบายว่าพ่อของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่หายตัวไปนานแล้ว ส่วนแม่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เพิ่งออกไปทำภารกิจและควรจะกลับมาเร็วๆนี้ แดนถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นลู่วิ่งไฟฟ้าที่ใช้ผลิตพลังงานให้กับบ้าน เขาไม่คาดคิดเลยว่าวิลล่าหลังนี้จะใช้วิธีให้คนวิ่งเพื่อสร้างกระแสไฟ แต่แล้วจู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาใกล้หน้าต่างอย่างช้าๆ แดนจึงพุ่งออกไปจัดการมันในทันที หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับมาโดยมีเลือดเปื้อนไปทั่วตัว จิมตะโกนใส่เขาทันทีว่าทำไมต้องฆ่ามันด้วย หน้าต่างพวกนั้นทำจากกระจกกันกระสุนชนิดพิเศษ พวกซอมบี้ไม่มีทางเข้ามาได้อยู่แล้ว แม้จะถูกดุแต่แดนก็ยังรู้สึกสงสารเด็กทั้งสองคน และเขาก็เต็มใจขึ้นไปบนลู่วิ่งไฟฟ้าเพื่อช่วยปั่นกระแสไฟด้วยตัวเอง ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างเงียบสงบ และแดนก็แทบจะหมดแรง ในระหว่างนั้นน้องสาวตัวเล็กของจิมก็เข้ามาใกล้ๆ เธอเดินวนรอบตัวเขาอยู่สองสามรอบ แล้วตะโกนขึ้นมาว่าพี่ตัวเหม็นจัง ก่อนจะวิ่งหนีไป แดนจึงเข้าไปในห้องน้ำเพื่อชำระล้างร่างกาย และเด็กหญิงคนนั้นยังได้นำกิ๊บติดผมมาให้กับเขาอีกด้วย ในตอนนี้จิมได้ออกจากวิลล่าไปแล้ว ทุกเช้าเขาจะต้องตรวจสอบกับดักที่วางเอาไว้รอบบริเวณ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝูงซอมบี้เข้ามาใกล้ และแน่นอนว่าวันนี้ก็มีซอมบี้อีกตัวที่ติดกับดักและยังมีแรงหลงเหลืออยู่ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ แดนก็ตัดสินใจไปสำรวจที่ทำงานของแม่จิม ภายในห้องนั้นเขาเห็นกุญแจรถวางอยู่บนโต๊ะข้างๆรูปถ่าย แดนรู้สึกตื่นเต้น จึงรีบตรงไปยังโรงรถทันที แต่พอไปถึงเขากลับพบว่ารถคันนั้นเสียจนใช้งานไม่ได้แล้ว ในตอนนั้นเองห้องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ตรงมุมหนึ่งก็สะดุดตาแดนเข้า เขาคิดว่ามันอาจเป็นห้องเก็บของ จึงต้องการเข้าไปตรวจสอบ แต่จิมก็รีบห้ามเอาไว้ในทันที หลังจากใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากกว่าหนึ่งวัน พี่น้องทั้งสองก็เริ่มมั่นใจว่าแดนไม่ใช่คนอันตราย พวกเขาจึงไม่ได้หลบเข้าไปในห้องนิรภัยในคืนนั้น ทว่าที่น่าแปลกก็คือก่อนนอนคืนนั้นจิมกลับใส่กุญแจมือตัวเองเอาไว้ พอรุ่งเช้าใกล้เข้ามา แดนก็ถูกปลุกด้วยเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากด้านนอก ปรากฏว่าจิมที่ออกลาดตระเวนในตอนเช้าอีกครั้ง ได้กลับไปที่กับดักเมื่อวาน ซึ่งมีซอมบี้ตัวหนึ่งติดอยู่ และยังไม่ถูกจัดการ ขณะที่จิมกำลังครุ่นคิดว่าควรจะทำอย่างไรดี แดนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน โดยสัญชาตญาณแล้ว แดนคิดว่าซอมบี้ตัวนั้นอาจจะเป็นแม่ของจิม เขาเตรียมจะปลดปล่อยเธอให้พ้นจากความทรมาน แต่จิมกลับยกปืนขึ้นในทันที และหยุดแดนไว้ได้อย่างหวุดหวิด แดนเดินกระฟัดกระเฟียดกลับไปที่วิลล่าด้วยความหงุดหงิด แล้วเปิดห้องเก็บของที่เมื่อวานเขาเคยถูกห้ามไม่ให้เข้าไป ที่ด้านใน แดนพบผ้าห่มผืนหนึ่งวางอยู่บนพื้นและผนังโดยรอบก็เต็มไปด้วยรอยข่วนอันน่าขนลุกมันชัดเจนเลยว่าสถานที่แห่งนี้เคยใช้เป็นที่กักขังซอมบี้และมันก็ยิ่งตอกย้ำความสงสัยในใจของแดนทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นมาจากด้านนอกมีผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่เดินทางมาถึงที่นี่แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้มาดีคนกลุ่มนั้นล้อมวิลล่าเอาไว้พร้อมกับปืนที่ถืออยู่ในมือเขากวาดสายตามองไปรอบบริเวณแดนที่ไม่มีอาวุธยังคงนิ่งไม่ยอมขยับตัวไปไหนขณะเดียวกันจิมที่เพิ่งกลับมาจากการลาดตระเวนก็กำลังมองสถานการณ์อยู่จากระยะไกลน้องสาวของเขายืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองและโบกมืออย่างลนลานในจังหวะที่ผู้บุกรุกกำลังจะเห็นเธอแดนก็โผล่ออกมาคว้าตัวเด็กหญิงไปในทันทีจิมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อผู้บุกรุกเห็นว่าประตูและหน้าต่างถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาพวกเขาจึงยอมล่าถอยและขับรถออกไปหลังจากเหตุการณ์เฉียดตายในครั้งนั้นจิมก็ยิ่งไว้ใจแดนมากขึ้นและตัดสินใจคืนอาวุธให้กับเขาแดนรู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาควรจะไปแล้วแต่ก็พบว่าตัวเองเกิดความรู้สึกลังเลใจขึ้นมาอย่างประหลาดจากนั้นในยามค่ำคืนแดนก็ถูกปลุกโดยเสียงของภรรยาที่เรียกหาเขาในความฝันพอตื่นขึ้นมาแดนจึงได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยที่เขาตั้งใจจะพาจิมกับน้องสาวออกเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่แดนจะได้ตามหาภรรยาและสามารถปกป้องพี่น้องคู่นี้ได้ในเวลาเดียวกันจิมไม่ลังเลเลยแม้แต่นิดเดียวเขาปฏิเสธข้อเสนอของแดนในทันทีและยืนกรานว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อรอแม่กลับมาแต่ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นที่ด้านนอกกลุ่มผู้รอดชีวิตเมื่อวันก่อนได้วกกลับมาอีกครั้งพร้อมกับกำลังเสริมและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพวกมันได้ลักพาตัวน้องสาวของจิมไปขณะที่เธอกำลังเล่นอยู่นอกบ้านในขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆและทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากันจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจากบริเวณใกล้เคียงโจรสองคนล้มลงไปกับพื้นในทันทีแดนจึงรีบพุ่งไปข้างหน้าและสามารถช่วยเด็กหญิงออกมาได้สำเร็จคนที่อยู่เบื้องหลังเสียงปืนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากแม่ของจิมนั่นเองอย่างไรก็ตามท่ามกลางความโกลาหลนี้แดนได้ถูกกระสุนหนึ่งนัดจากคนร้ายยิงเข้าไปที่หน้าอกเขาล้มลงในทันทีและหมดสติไปไม่มีใครรู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนก่อนที่แดนจะฟื้นขึ้นมาแต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นว่าบาดแผลที่อกได้หายสนิทไปแล้วอย่างไม่น่าเชื่อแดนถูกมัดติดกับเสาด้วยเชือกที่ชั้นบนจิมและครอบครัวกำลังโบกมือให้กับเขาแดนยังคงสับสนแต่ก็พยายามเดินเข้าไปในบ้านและในที่สุดก็ได้รับรู้ความจริงจากเมลานีเธออธิบายว่าผู้ติดเชื้อทั่วไปจะสูญเสียการทำงานของสมองและขับเคลื่อนโดยสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียวนั่นคือความหิวกระหายแต่ยังมีผู้ติดเชื้ออีกประเภทหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้ติดเชื้อพิเศษที่สมองยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์เหมือนมนุษย์ปกติและยังได้รับลักษณะทางกายภาพที่เหนือมนุษย์จากซอมบี้เช่นความสามารถในการฟื้นตัวจากบาดแผลต่างๆแต่ข้อเสียร้ายแรงของผู้ติดเชื้อพิเศษเหล่านี้ก็คือเมื่อได้รับบาดเจ็บรุนแรงหรือเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาจะเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่งอย่างควบคุมไม่ได้ซึ่งเรียกว่า สภาวะ frenzy และในช่วงเวลานั้นพวกเขาจะไม่ต่างอะไรจากซอมบี้ทั่วไปเลยหลังจากได้ฟังคำอธิบายของเมลานีแดนก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาทันทีและตั้งคำถามว่าเขาเองก็อาจเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อพิเศษที่ว่าใช่หรือไม่เมลานีพยักหน้าอย่างมั่นใจเพราะถ้าไม่ใช่แดนก็คงไม่มีทางรอดจากกระสุนปืนมาได้เขาคงจะตายไปแล้วหรือไม่ก็กลายเป็นซอมบี้ที่ไร้สติปัญญาตัวหนึ่งสิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนก็คือแดนเคยเข้าสู่สภาวะ frenzy ในช่วงสั้นๆและฟื้นขึ้นมาในวันถัดไปโดยไม่มีบาดแผลใดๆเลยจากนั้นเมลานีก็เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมนั่นก็คือจิมเองก็เป็นผู้ติดเชื้อพิเศษเช่นเดียวกับแดนและเหตุการณ์ที่จิมสังหารคู่รักในคืนนั้นแท้จริงแล้วก็เป็นผลมาจากอาการ frenzy ที่เขาควบคุมไม่อยู่นั่นจึงอธิบายได้ว่าทำไมจิมถึงต้องใส่กุญแจมือตัวเองทุกคืนก่อนนอนด้วยความสงสัยแดนจึงถามต่อว่าแล้วมีวิธีไหนไหมที่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าอาการ frenzy จะเกิดขึ้นตอนไหนเมลานีอธิบายว่าสุนัขของจิมได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษให้สามารถตรวจจับกลิ่นที่จะเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในร่างกายก่อนที่จิมจะเข้าสู่สภาวะนั้นและนั่นเองที่ทำให้แดนนึกถึงห้องที่เต็มไปด้วยรอยข่วนมันก็คือสถานที่ที่จิมใช้ขังตัวเองในช่วงที่เข้าสู่สภาวะ frenzy ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็เข้ามาใกล้อีกครั้งเมลานีที่อุ้มลูกสาวอยู่กำลังเผชิญหน้ากับกองกำลังติดอาวุธเธอดูเหมือนจะรู้จักกับหัวหน้ากลุ่มที่มีเคราสีขาวคนนี้เป็นอย่างดีปรากฏว่าลูกสาวของชายคนนั้นได้หนีตามผู้ชายที่ไม่น่าไว้ใจคนหนึ่งไปและคนเป็นพ่อก็กำลังห่วงลูกเป็นอย่างมากจึงออกตามหาเธอพร้อมกับลูกน้องของเขาเมลานีให้คำมั่นกับหนวดขาวว่าถ้าเธอพบเบาะแสอะไรเกี่ยวกับสองคนนั้นจะรีบแจ้งให้เขาทราบในทันทีชายชราจึงจำใจบอกให้กลุ่มของเขาถอยกลับไปในที่สุดในคืนนั้นแดนได้ถามถึงประวัติของวิลล่าขึ้นมาซึ่งเมลานีก็อธิบายว่าหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติได้คาดการณ์ถึงการระบาดของไวรัสซอมบี้เอาไว้ล่วงหน้าดังนั้นในพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้พวกเขาจึงได้แอบสร้างศูนย์หลบภัยนับพันแห่งที่มีลักษณะคล้ายกันโดยเสริมความแข็งแกร่งโดยวัสดุที่ทนทานและติดตั้งระบบพลังงานอิสระเพื่อให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์พอได้ยินแบบนั้นแดนก็รู้สึกเสียใจเขาคิดว่าเมลานีน่าจะเตือนให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ล่วงหน้าเพราะมันอาจช่วยชีวิตผู้คนได้อีกมากแต่เมลานีกลับทำได้เพียงส่ายหน้าอย่างหมดหนทางเธอเปิดเผยว่าจิมและน้องสาวต่างก็ป่วยเป็นโรคหัวใจมาแต่กำเนิดพ่อของจิมเป็นนักชีววิทยาและเป็นหนึ่งในนักวิชาการกลุ่มแรกที่ค้นพบไวรัสซอมบี้เขารู้ดีว่าจิมจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามขวบจึงตัดสินใจกระทำการที่เสี่ยงที่สุดโดยการฉีดไวรัสซอมบี้เข้าสู่ร่างกายของจิมด้วยมือตัวเองและด้วยความไม่ตั้งใจมันได้เปลี่ยนลูกชายให้กลายเป็นผู้ติดเชื้อพิเศษไปในที่สุดและในตอนที่จิมเข้าสู่สภาวะ frenzy พ่อของเขาก็ถูกกัดและเสียชีวิตไปสุดท้ายพ่อก็กลายเป็นแค่ซอมบี้ธรรมดาตัวหนึ่งเมลานีจึงจำใจต้องลงมือปลิดชีวิตเขาด้วยตัวเองหลังจากได้ฟังเรื่องราวอันน่าเจ็บปวดนี้แดนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมในความเข้มแข็งและมุ่งมั่นของเมลานีเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวเล็กๆของเธอให้ปลอดภัยเมื่อเวลาผ่านไป เมลานีและครอบครัวก็เริ่มไว้ใจแดนมากขึ้นอยู่มาวันหนึ่งสุนัขได้เห่าขึ้นมาสองครั้งโดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆจิมรู้ทันทีว่าอาการ frenzy ของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากล็อกประตูเอาไว้อย่างแน่นหนาเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก็ดังสะท้อนออกมาจากข้างในหัวใจของเมลานีแทบจะแตกสลายแต่สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือการเฝ้ารออย่างเงียบๆอยู่หน้าประตูโดยหวังว่าเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดจะผ่านไปในไม่ช้าแดนจึงเข้ามาช่วยดูแลแทนในช่วงเวลานั้นซึ่งอาจจะเป็นข้อดีอีกอย่างของการมีผู้ชายอยู่ในบ้านแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในขณะที่น้องสาวของจิมกำลังเล่นอยู่นอกบ้านจู่ๆเธอก็ล้มลงอย่างกระทันหันเมลานีรู้ทันทีว่านั่นคืออาการหัวใจวายและด้วยทรัพยากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแดนเสนอให้เมลานีทำแบบเดียวกับที่ทำกับจิมนั่นก็คือการติดเชื้อเพื่อเอาชีวิตรอดแต่เมลานีกลับปฏิเสธอย่างหนักแน่นเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับจิมถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นได้ยากและเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสกว่าที่จะรอดมาได้สุดท้ายครอบครัวจึงตัดสินใจปล่อยให้น้องสาวได้จากไปอย่างสงบหลังจากที่จิมหลุดออกจากสภาวะ frenzy ครอบครัวก็มารวมตัวกันเพื่อกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายกับเธอและแดนก็คิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่เขาต้องจากไปแม้ว่าจิมกับเมลานีจะพยายามอ้อนวอนให้เขาอยู่ต่อก็ตามแต่แดนยังคงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาภรรยาเมื่อมีคนจากไปพร้อมกันถึงสองคนเมลานีกับจิมก็รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าและความเหงาก็ปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านไม่ไกลจากที่นั่นลึกเข้าไปในป่าลูกน้องของหนวดขาวก็พบกับรถที่แจ็คเคยซ่อนเอาไว้และช่างบังเอิญเหลือเกินที่ไม่นานพวกเขาก็แน่ใจว่าคู่รักที่เคยเข้ายึดวิลล่าหลังนี้ก็คือคนที่หนวดขาวกำลังตามหาอย่างสุดชีวิตที่พักอาศัยที่อยู่ใกล้กับรถที่ถูกซ่อนเอาไว้มากที่สุดก็คือวิลล่าของเมลานีดังนั้นหนวดขาวจึงตัดสินใจจะเข้าไปค้นที่นั่นขณะเดียวกันแดนซึ่งกำลังนอนหลับอยู่กลางหิมะก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเมื่อเสียงนั้นเงียบลงเขาจึงออกมาดูและได้พบกับรอยเท้าที่นำทางไปยังวิลล่าของเมลานีความรู้สึกไม่สบายใจถาโถมเข้ามาในทันทีแดนจึงรีบเร่งฝีเท้าเพื่อกลับไปหาทั้งคู่เมื่อเขามองเข้าไปจากระยะไกลแดนก็เห็นว่าวิลล่าถูกล้อมโดยกลุ่มทหารติดอาวุธและหนวดขาวก็กำลังกดดันให้เมลานีบอกออกมาว่าลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหนหลังจากที่ลูกน้องพบสิ่งของชิ้นเล็กๆที่เธอเคยทำตกเอาไว้เมลานีก็จนมุมและไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีกขณะเดียวกันที่อีกด้านหนึ่งแดนสามารถเล็ดลอดผ่านยามรักษาการมาได้และแอบเข้าไปในวิลล่าได้สำเร็จเขาพบว่าจิมกำลังซ่อนตัวอยู่ในครัวพอรู้ว่ามีศัตรูอยู่ในบ้านมากแค่ไหนแดนก็ชักอาวุธของเขาออกมาแดนเข้าไปจัดการกับทหารทีละคนอย่างรวดเร็วและแม่นยำเมื่อเขาไปถึงที่ห้องโถงหลักปืนหลายกระบอกก็จ่อเข้าไปที่ศีรษะของแดนในทันทีแต่สิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นกลับทำให้ทุกคนตกตะลึงแดนได้ใช้มีดทำให้เกิดบาดแผลที่คอในขณะที่ทุกคนกำลังงงอยู่นั้นเมลานีกลับเข้าใจเจตนาของแดนเธอรีบพาตัวจิมออกไปจากห้องอย่างเงียบๆไม่นานหลังจากนั้นแดนก็เข้าสู่สภาวะ frenzy อย่างเต็มตัวและจากนั้นก็ไม่มีอะไร สามารถหยุดยั้งเขาได้ แดนจัดการกับหนวดขาวและลูกน้องจนหมดอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามอันดุดันของเขาดึงดูดฝูงซอมบี้จำนวนมหาศาลให้มุ่งหน้ามาที่วิลล่า สิ่งเดียวในตอนนี้ที่เมลานีสามารถทำได้คือการพาลูกชายหนีออกไปให้ไกลที่สุดในเช้าวันถัดมา แดนฟื้นขึ้นมาและพบว่าตอนนี้วิลล่าถูกฝูงซอมบี้ทำลายจนยับเยิน และบนโต๊ะก็มีจดหมายที่เมลานีทิ้งเอาไว้ เธอกับจิมขับรถมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือเรียบร้อยแล้ว และหากโชคชะตาเป็นใจ บางทีพวกเขาอาจจะได้พบกันอีกครั้ง แดนยิ้มออกมาเบาๆ ก่อนจะหยิบตุ๊กตาตัวโปรดของจิมสะพายไว้บนไหล่และออกเดินทางอีกครั้ง จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ